สวัสดีค่ะพี่น้อง จัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้ว บอสมีคำสั่งบอกว่าหนึ่งชุดต่อหนึ่งเซต เครื่องประดับพี่น้องคะแล้วก็แบ่งน้องๆอ่าใครที่ไปงานกับเราอย่างสิเนาะแบ่งกันใส่ให้เบิร์ดน้ำอุ่นก็ต้องใส่ไอ้เบิร์นต้องใส่จอนหูด้วยนี่ไอ้เบิร์นน่ะ
ใส่
ไอ้เบิร์นต้องได้ใส่จอนหูด้วยเจ้าน่ะ
มาสร้างว่า
เออนี่เห็นบอนี่มีจอนหูนี่นี่จอนหูนี่นี่จอนหูตัวนี้
แม่
แจไอ้เวิร์นใส่ได้นี่จอนหูตัวเนี้ย
ต้องมีเครื่องประดับสุคนบอสบอก
แมนหนึ่งหนึ่งชุดตอนตอนหนึ่งเซตเครื่องประดับนะคะจัดจัดใหญ่จัดเต็มจากบอสของเรานะคะมีให้นักร้องใส่สู้ผู้สู้คน
ต้องมีเครื่องประดับสุคน ครับ
ยูรีก็ต้องใส่
แมนผู้ใดอยู่หน้ากล้องต้องใส่ไป
อืม
ตังหูอันใหญ่ๆนี่ให้ยูรีเด้อ
นี่ไปไปมอบให้น้องยูรีอันนี้ดอก
มัน
นี่
ใหญ่ๆไปเลยให้ยูรี
มันแมทกันอยู่บ่ครับ
นะ
แมท
มันแมทกันอยู่บ่
แมท
ก็สิแม่ตัวเนาะบอสบอกว่าให้ใส่สุกูสุคน
บ่
แบ่งกันใส่เด้อต้องได้ใส่สุคนศิลปินโปรเจกต์สอง
ต้องได้
ครับผม
ต้องได้ใส่สุคนไอ้เวิร์นเจ้าสิเอาย่อยคือจังอันอันจินนี่บอ
พุ่นละเนาะ
เออ
เอาซ้ำพุ่นละเนาะ
มันต้องเปย์ได้เนาะโปรเจกต์สองนะไอ้เนาะ
ครับ แม่นครับ
เนี่ย
โอ้ยต่างหูนี่ต้องเหลื่อมยบยบพี่น้องคะ
เดี๋ยวถาเบิ่งลูกมาเลี้ยงเลยพี่น้อง
ลุกเหมือนเลย เย็นนี้นะคะใครอยากเจอกับโปรเจกต์สองแบบใหม่
สอง
ครับ
นะคะแบบพร้อมเครื่องประดับยบยับยบยับพี่น้อง
อ่า
ต้องซื้อบัตรจองตั๋วนะคะตอนนี้เลยเด้อผู้ใดยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วซื้อบัตรจองตั๋วผู้ใดอ่าที่อยากจะสนับสนุนโตเกียวของเรานะคะต้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้นะคะบัตรอยู่เด้อนะคะแต่ว่าตอนเย็นนี้เราจะไลฟ์ฟรีใช่ไหมคะ
หลายปีเดี๋ยวส้ม
ไลฟ์ให้ชมฟรีเด้อพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวถาเบิ่งลูก
ล่อเบิง
ลูกของโปรเจกต์สองมาแล้ว
ลูกโปรเจกต์สองค่ะเบิงเจนนี่ไอเวิร์นไอเวิร์นสิใส่เจนนี่จ้า
เด้อ
โอ้ย
กับน้องยูริ
โอ้ยเต้น
เออ
สิบ่ได้เต้นแม็กอินเดียออกมาเลยบ่ครับ
เออตุเรงตุเรงออกมาเลยแล้ว
เออ
โอ
ฮะ
้
เออแล้วก็มีนักร้องอ่าน้องใหม่
อ่า
นะคะ ประจำโตเกียวลำซิ่งของเรานะคะพบพ่อแท้แน่นอนกับน้องแอนนี่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสาวสวยเมืองโคราชฮะ
ครับ เพื่อนนี่ข่อยตกใจ ข่อยกำลังมาสินอนนั่นเพจค่ายเด้งตึ้งขึ้นมาฮึ
เออ
เนี่ย
ไม่ยังเนาะเปิดข่อยเบิ่งเปิดตัวนักร้องคนใหม่ล่าสุดของโปร
อ่
เออแบบอลั
เจกต์สองป
า
งการวังเวอร์
าดบัดนี้ ครับ
ได้ฮอดระดับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เลยได้พี่น้อง มารวมงานถือว่าสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะ
เออ
อันนี้ก็เราก็จะไปใช้ด้วยกันนะคะ น้องแอนนี่ก็จะใช้ด้วยกันนะคะ อันนี้นะอ่ามีจุนนี่แอนนี่อุ่นนี่เวิร์นซี่แล้วก็ยูรี
ยูรี่โอเค
จ้า
<laughs>
จ้า
โปรเจกต์สอง
เขาต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เบิดเลยเนาะ
แมนค่ะมันจะเขาจังสิเป็นเซตเดียวกัน
แล้ว
แมนแมนแมน
แม่พี่
แม่
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วครับผม
แมนโอ้ยนี่ไอ้บอลนี่พี่น้องค่ะ มีแต่สวยๆนะคะ ให้พี่น้องได้ชมก่อน
ครับ
นะคะ นี่โอ้ยงามๆนี่ อันนี้ก็งามค่ะนี่ จัดสรรจากพี่มาเดี่ยวเนาะเพิ่นไปเลือกให้เด้
ครับ
แม่มาเดี่ยวเพิ่นไปเลือกให้เอาแบบว่าจึ้งตาแตกไปเลยว่าสั่นแม่ว่าเนาะโอ้ยน่ารักแห้งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบอสขอบคุณ ขอบคุณพี่มะเดียว ขอบคุณแม่แซมมี่เนาะ
ครับ
อ่าขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังด้วยนะคะที่แบบจัดสรรหาให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ดูแลสักกระเบือยันเรือรบพี่น้องจูนนี่ตอนนี้แทบจะไม่ได้ซื้อกางเกงในใส่เองแล้วตอนนี้
เนี่ย เฮ้ย
มีอย่างเดียวที่เป็นของเจ้าของตอนนี้ตั้งแต่เซ็ตเสือพานาผมแล้วนะคะ
ครับ
เออเบิร์ดเลื่อยโปรเจกต์สองเปลี่ยนลุคใหม่
ซ่อนครับอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
ออนซ้อนขาดเนาะไอเวิร์นเนาะวาสนาเฮาอีหลีเนาะไอเนาะ
นะครับอ่อนซ่อนแห้ง ครับวาสนาดีครับผม
ดูแลดีกับว่าแม่นบอสนี่ล่ะ
ครับ
อันนี้คือจัดเซตลงเรียบร้อยนะคะ แต่แต่ตอนแรกเขาซื้อมาก็จะเป็นถุงๆสิละพี่น้อง อันนี้เครื่องประดับใหม่เอี่ยมแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็บอสก็สั่งเลยว่าออกงานแต่ละงานหามซ้ำเครื่องประดับหามซ้ำอันนี้คือของงานมือนี้มือหนาเป็นแบบใหม่อีกพี่น้องคะเลือดเลือเปิดเสือ มีเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับเจอกันครับ
ไว้เจอกันค่ะ